สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะ และวันนี้เชฟนกนะคะ ยังอยู่ในเมนูสำหรับอาหารผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ อันนี้เป็นเมนูแนะนำสำหรับเป็น appetizer สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ เป็นเมนูยำเห็ดน้ำมันงาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ เรามาดูส่วนผสมของยำเห็ดน้ำมันงากันนะคะ เริ่มจากเห็ดค่ะ วันนี้เราเลือกเห็ดมาสี่ชนิดนะคะ เป็นเห็ดชิเมจิค่ะ เห็ดเข็มทองค่ะ เห็ดหอมสดค่ะ แล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะเลือกเห็ดชนิดอื่นหรือว่าเลือกน้อยอย่างกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เลือกตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนต่อมาในส่วนของเครื่องปรุงรสนะคะ เรามีงาขาวคั่วค่ะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำมันงาที่เขามาจากน้ำมันงาคั่วพริกนะคะ อันนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันงาธรรมดาก็ได้ค่ะ ส่วนต่อมาค่ะคือพริกชี้ฟ้าค่ะ ซอสเทริยากิค่ะ แล้วก็มิรินค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ FoodTravel ดอท ที วี เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ เราจะมาทำยำเห็ดกันนะคะ เริ่มจากเราจะเตรียมเห็ดค่ะ เชฟจะทำการหั่นเห็ดนะคะ แล้วก็ ลงใส่จานไว้นะคะ เราก็หั่นเพื่อที่จะเอาส่วนที่เขาเลอะเลอะพวกเศษฟางหรือว่าเศษดินออกนะคะ แล้วก็ทำให้ชิ้นเนี่ยเล็กลงสำหรับรับประทานง่ายขึ้นนะคะ เห็ดหอมก็หั่นเป็น ชิ้นเล็กๆพอคำนะคะ เห็ดหูหนูค่ะ เอาส่วนที่เขาติดกับเศษเศษดินเศษฟางออกนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ชิเมจิเราก็หั่นส่วนปลายออก แล้วเราจะมานำใส่จานไว้เนี่ยนะคะ แยกเป็นสี่ส่วนค่ะ ที่ต้องแยกเป็นสี่ส่วนเนี่ยเพราะว่าเวลาจัดลงจานนะคะ มันจะดูดีขึ้นนะคะ เห็นเห็ดเอาเป็นสี่ สี่อย่างนะคะ ไม่ผสมปนกัน แต่ถ้าเกิดเพื่อจะให้ง่ายหรือประหยัดเวลาคุณผู้ชมก็ผสมรวมกันได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้เห็ดสุกนะคะ ด้วยการใช้ไมโครเวฟนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไมโครเวฟค่ะเราจะใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะราดลงไปเล็กน้อยค่ะเพื่อให้ความเค็มของตัวซีอิ๊วนะคะปนเข้าไปในเนื้อเห็ดด้วยนะคะ หลังจากเราราดซีอิ๊วญี่ปุ่นลงไปนะคะเราจะทำให้เห็ดนะคะสุกด้วยไมโครเวฟนะคะใช้ที่อุณหภูมิสูงสุดของไมโครเวฟนะคะที่แปดร้อยวัตต์ค่ะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะขึ้นกับคุณภาพไมโครเวฟของคุณผู้ชมที่บ้านนะคะ เห็ดก็จะออกมาสุกเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไง หลังจากสามนาทีในไมโครเวฟนะคะเห็ดที่สุกแล้วเราก็เอาออกมาจากไมโครเวฟค่ะได้หน้าตาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพักให้เย็นนะคะแล้วนำแช่ตู้เย็นไว้นะคะสำหรับการทานเป็น appetizer เย็นแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะทานที่อุณหภูมิห้องธรรมดาก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะแล้วเราจะมาทำน้ำยำกันนะคะ เริ่มจากชามผสมค่ะ เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ มิรินค่ะ ถ้าที่บ้านไม่มีมิรินนะคะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ซอสเทอริยากิค่ะ แล้วก็น้ำมันงาพริกเผานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะหั่นพริกชี้ฟ้าค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดในตัวน้ำยำด้วยนะคะ น้อย เอาพริกชี้ฟ้าใส่ลงไปนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเอาเห็ดที่ออกจากตู้เย็นนะคะมายำกับน้ำยำนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำกันต่อค่ะ ทีนี้เราก็เอาเห็ดออกจากตู้เย็นนะคะพร้อมจะยำแล้วค่ะเริ่มจากเเราใช้ยำทีละอย่างนะคะเราใช้เห็ดหอมก่อนค่ะ คีบมานะคะไม่ต้องเอาส่วนของน้ำลงมานะคะเดี๋ยวจะเค็มเกินค่ะ ทีนี้เราที่เราเลือกยำทีละอย่างเนี่ยเพื่อจะเวลาจัดจานเสิร์ฟจะจะดูสวยงามนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราเทน้ำยำนะคะที่ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านอยู่ในถ้วยผสมก็เทลงไปนะคะแต่เราใช้เป็นตัว แก้วตวงเนี่ยนะคะมันทำให้การเทน้ำยำง่ายขึ้นนะคะ ยำส่วนแรกเสร็จก่อน ยำส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะทำอย่างนี้นะคะจนครบเห็ดทั้งสี่ชนิดค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะหลังจากเรายำเห็ดทั้งสี่อย่างนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็พร้อมจะจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ โรยงาขาวคั่วนะคะ ชูรสให้กับอาหารจานนี้นะคะ แล้วก็ยังเพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับยำเห็ดน้ำมันงานะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะแล้วก็วิธีการทำค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ FoodTravel ที วี ขอให้มีความสุขและก็สุขภาพดีค่ะสวัสดีค่ะ